มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทาทายังเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้า ฉลองวันเกิดลูกชายสุดที่รัก หลังเลิกสามีคุณหมอ ย้อนไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำเอาชาวโซเชียลต่างสงสัยถึงสถานะความสัมพันธ์กันอยู่สักพักนะคะ สำหรับซุปตาสาวอมิตาทาทายังกับอดีตสามีหมอ ฉัตรอดุล ว่าตกลงแล้วเลิกรากันตามกระแสข่าวลือจริงหรือเปล่า ทาทายังได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าตนเองได้เลิกรากับอดีตสามีไปตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะคะ เผยว่าเรื่องของลูกตอนนี้คุณหมอก็ยังช่วยเลี้ยงเหมือนเดิม ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้ เพราะว่าเราจบกันในช่วงเวลาที่เรายังคุยกันได้ ล่าสุดทาทายังได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าฉลองวันเกิดให้กับลูกชายน้องเร อายุครบ เจ็ด ขวบนะคะ ซึ่งทางอดีตสามีหมอฉัตรอดุลก็ได้ร่วมฉลองวันเกิดลูกชายด้วยค่ะ พร้อมทางระบุแคปชั่นบอกว่ารูปนี้พี่เร บอกให้หม่ามี้เข้ามานั่งข้างๆแล้วก็คิสพี่เรหน่อยจัดไปค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็อวยพรวันเกิดจำนวนมากนะคะ เป็นภาพครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆค่ะ ทาทายังเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้า ฉลองวันเกิดลูกชายสุดที่รักหลังเลิกสามีคุณหมอ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ